สวัสดีค่ะทุกคน มีเกมมาใหม่โผล่มาอีกแล้วในแอป Royal Casino นะคะ แอปเกมที่ใครๆก็รู้ว่าเล่นแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะคะ คือเขาให้จริงแหละ แอดก็ถอนให้ดูหลายครั้งแล้ว จ่ายจริงๆนะคะ ใครอยากรู้ว่าต้องขายชิปให้ใครอะไรยังไงเนี่ย แอดทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปหาย้อนดูกันเอาเองเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะมาเล่นเกมอ่าที่มันมาใหม่นะ แอดเพิ่งเห็น น่าจะมาหลายวันแล้วมั้ง แต่แอดเพิ่งเห็นนะคะเนี่ย นักล่ากระทิงเนี่ยนะคะ มันน่าจะคล้ายๆยิงปลานะ แอดว่า หน้าตามันก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเข้าห้องมือใหม่กันนะคะ ปัจจุบัน ปัจจุบันแอด วี ไอ พี สิบสาม แล้วนะคะ สำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งดาวน์โหลดมาเล่นนะ มันอาจจะยังไม่มีปุ่มแลกพวกบัตร True Money Wallet หรือแลกของอะไรต่างๆเนาะ คุณต้องเล่นไปนานๆหลายๆเดือนก่อนนะ มันถึงจะขึ้นมาให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาล่ากระทิงให้ดู วิธีก็อยากล่าตัวไหนก็กดเล็งไปที่ตัวนั้นเลยนะคะ ก็กดจิ้ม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 ไป หรือถ้าขี้เกียจจะจิ้มก็กดคำว่าล็อกเป้านะคะ เนี่ยล็อกเป้าปุ๊บ เนี่ยเราก็จิ้มเอานะคะ ว่าเราอยากจะยิงตัวไหนอะล่ากวาง ล่าอะไรเนี่ย กวางนะคะ แล้วก็มีสัตว์ประหลาดอะไรไม่รู้เนี่ย เห็นไหมคะ ถ้ามันตายก่อนที่มันจะไปสุดขอบจอเราก็ได้นะ ตัวเล็กๆยิ่งตายเร็วนะ ตัวใหญ่ๆก็ตายช้าเป็นปกตินะคะ ฉะนั้นก็เราจะมาล่าตัวเล็กๆกัน เราจะไม่ค่อยเน้นพี่ใหญ่เท่าไหร่ อันนี้กระทิงกระทิงกระทิง ตัวไหนมันโดนล่าเดี๋ยวมันจะกลับซ้ายกลับขวาไปมาอย่างนี้นะคะ กระทิงยักษ์กระทิงยักษ์ มันไม่ได้ตายง่ายๆนะทุกคนตัวใหญ่นะ ฉะนั้นเราก็มาล่าตัวเล็กกันดีกว่า นี่ตัวเล็กตายง่ายมาก โหกระทิงน่าดุมากเลย แกะมีแกะมีแกะด้วย กระทิงกำลังบุกมาแล้วมันบอก ไหนอะอันเนี้ยเหรอ อุ้ยจับได้ไหม ไม่รู้ว่าได้ไหม คือที่เขาแจ้งเตือนไลน์มาเนี่ย แอดขายไปนะคะ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อยล้านชิปนะคะ ก็คือหนึ่งหมื่นบาทนะคะ เงินเข้าไปแล้วเมื่อกี้นะ โอ้โห ล่ากระทิงไม่ใช่ของง่าย ไม่ใช่ของง่าย มีกระทิงกับหมูน่าจะล่าอะไรก็เลือกเอา <laughs> มีกระทิงทอง นี่นะคะทุกคน ก็จะกดกดล่าล่าแบบนี้ นี่ชอบกระทิงเหลืองหัวเขียวนี่มากเลย เราก็ล่าแกะนะคะ อยู่ตรงนั้นนะ อยู่ตรงนั้นนะ ข้างในข้างใน นี่ข้างในโมแม่นโมแม่นข้างในนี้ ก็ประมาณนี้แหละนะคะทุกคน ถ้าใครอยากจะเล่นห้องที่มัน ดุเดือดกว่านี้ก็ลองไปเข้าห้องอื่น แต่ว่าอาจจะต้องเป็น วี ไอ พี ที่สูงขึ้นนะ แอด วี ไอ พี สิบสาม แล้ว แอดก็เลยเข้าได้ทุกห้องนะคะ เพราะว่า วี ไอ พี สูงแล้ว เดี๋ยวเรามาเข้าห้องสูงสุดกัน ห้องสูงสุดก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ ลองล่าก่อนสักตัว ลองดู หุย มันไม่ตายอ่ะ กระทิงอะไร แกะติดระเบิด มันถือเงินมาเท่าไหร่นะ ไอ้ตัวนี้เนี่ย ว้าว ตายเฉยเลย อันเนี้ย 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 ลองตัวนี้ดู หุย หุย หัวฟัดหัวเหวี่ยง ไม่ได้เหรอเนี่ย หุย น่าเสียดาย ห้องใหญ่นี่ดุเดือดมาก เดี๋ยวเราลองล่ากระทิงสีน้ำเงิน สีเหลืองนี่ดู เฮ้ย ไอ้ควายแบกเงินมาแล้ว มีคนถือไพ่เนี่ย มันจะให้อะไรเราอะ มันไม่อยากปล่อยมือจากกระทิงเผื่อมันตาย อุ๊ย ตายจริงด้วย ได้มาต้องสี่แสน อ้าว ได้เฉยเลยเว้ยเฮ้ย เนี่ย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  ไอ้ควายถือเงินเนี่ยคือโบนัสใหญ่มาก โอ้ย ได้อีกแล้วทุกคน เจ๋ง มีตัวไหนน่าสนใจอีกเนี่ย ถ้าอยากตายเร็วก็ตัวเล็กนะคะ ตัวใหญ่ตายช้าเป็นปกติ ไหนเราลองไอ้ควายสองขานี่ดูซิอะไรเนี่ย เป็นไพ่นะ ห้าเท่าอ่ะ ได้ห้าเท่า ได้ห้าเท่า เจ๋งมาก เจ๋งมาก คือมันจะมีเวลานับถอยหลังนะไอ้ห้าเท่าเนี่ย ก็คือเราตีตัวไหนตายเราก็ได้เพิ่มห้าเท่านะคะทุกคน เจ๋งมากเหลือห้าวิเท่านั้นเอง เสียดายอ่ะ มันไม่มีแบบพวกกับดักเหรอนี่ อุ๊ย นี่ไง มีกับดักอยู่ขวามือเพิ่งรู้ ไม่ตายสักที ลูกนกหวีดนี่มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ย อันนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ย โอ้ ไอ้เจ็ดร้อยเท่านี่ก็ไม่ตายสักที อ้าว มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โหโห ดุเดือดมากทุกคน ดุเดือดมากทุกคน เออ ดุเดือดจริง อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอคนถือไพ่เนี่ยอะไรอ่ะ อยากรู้ว่ามันคืออะไร
ไว้ใช้ได้นี่เจ้าหนุ่ม
นี่ โอ้ย คนถือไพ่ก็เป็นไพ่ แล้วก็มาดูว่าเราจะได้ออกมากี่เท่าอย่างเงี้ยเหรอ สองร้อยเจ็ดสิบเท่า สี่ร้อยเท่า อะไรวะ มันเล่นยังไงวะเนี่ย โอ้ ได้มาสองล้านกว่า อู้เจ๋งมากเลยทุกคน เจ๋งมาก เจ๋งมาก โอ้โห ดุเดือดอะไรเบอร์นี้ ว้าว โอ้โห มีคู่แข่งมาแล้วทุกคน เนี่ย อันนี้คือมีเพื่อนเข้ามาเล่นในห้องเดียวกันกับเราละ ปุ่มอะไรเนี่ย
แผนของเจ้าลึกลับจริงๆ
ไม่รู้ปุ่มอะไรเมื่อกี้ โอ้โห เจอขนาดนี้มันยังไม่ตายอีก ถึกจริงๆ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวมันยาวไป ใครอยากจะเล่นเกมนี้ก็ลองแวะเข้ามานะคะ ลิงก์ดาวน์โหลดแอปเกมอยู่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ในคอมเมนต์อีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็จะมีรหัสโค้ดให้กรอกด้วย สำหรับวิธีขายชิปนะ แอดขอบอกไว้ก่อนว่าอย่าขายให้ใครมั่วๆนะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพอาจจะมาหลอกเอาชิปคุณได้นะคะ แอดเคยมาแล้วสมัยแอดเล่นใหม่ๆเนาะ โดนไป หลายชิปเหมือนกันนะ น่าเสียดายอะ โอเค จะไม่ขอสอนวิธีขายชิปนะคะ เพราะว่าทำคลิปเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้ก็เยอะเหมือนกันไปหาย้อนดูเอาเองนะคะ แต่การันตีว่าได้แน่นอนเนาะ ขั้นต่ำในการเติม วี ไอ พี ก็ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ บาทเท่านั้นเอง คุณก็ได้ วี ไอ พี หนึ่งแล้วนะคะ ค่อยๆสะสมเติม เติมทีละ ห้าสิบ บาท สะสมไปเรื่อยๆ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 ก็ได้ เดี๋ยวมันก็ วี ไอ พี สูงขึ้นไปเองนะคะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องทุ่มเติมทีเดียวตุ้มก็ได้นะ สำหรับคนที่อยากจะ ประหยัดงบนะคะ โอเค คลิปนี้ก็จบแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย